หลายคนกำลังลุ้นกันเลยว่าศึกข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องความรักรักไม่ดีใช่ไหม
ถูกต้อง
เมื่อกี้บอกไม่ดีใจหายวาบเลย
แล้วก็ไม่ดีจริง
เอามาเปิดศึกข้อที่
สองราศีใดในช่วงนี้จะหลงรักคนมีเจ้าของ
แอบมองอยู่ทุกวันไปหลงกับแฟนชาวบ้านทั้งที่รู้ตัวก็น่ารัก
น้องเกดตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วตอบว่าราศี ราศี มังกรค่ะตอบว่าเป็น
น้องแน็กนะครับ
ดูจากคนอื่นๆมันน่าจะล่วงเลยวัยความรักมาแล้ว
มาเลยมาตอบว่าราศี
เมถุน
ค่ะ
พี่โหน่ง
พี่โหน่ง
ป้า
แกตอบมาข้องแล้วนะ
มา
ก็อยากให้ป้ามาหาบ่อยๆติดใจอะไรป้า
ติดใจครับผม
ครับผมเอาไปเลี้ยงไหม
ต้นหอมต้นกระเทียมตอบเสร็จแล้วเรียบร้อยตอบว่าราศีต้น ตัวเอง
คือน้องไม่ค่อยถือเรื่องพวกนี้อะค่ะ ก็คือว่าเราคิดว่าเรามีแฟนอะเราจะรับไม่ได้ถ้าแฟนเรามีคนอื่นหนูก็เลยคิดว่าถ้าหนูเป็นคนอื่นซะเองหนูก็จะได้ไม่เจ็บค่ะ
พูดเล่นเอาจริงไส้นะ
ตอบใคร
ไม่รู้ตอบใครนะ
ไม่กล้าตอบใคร
มีคนตอบป้านะ
เหรอแต่หนูไม่รู้หนูก็ตอบ
ราศี ค่ะตอบว่าเป็นพี่อีทเป็นพี่อีทอยากได้พี่อีทนี้
ไม่ได้อยากได้ครับเพราะได้กันไปแล้ว
เคยได้กันเหรอครับ
ที่ไหนอะในฝันเนาะ
พี่เชา
จ๋า
ว่างไหมอ่ะ
ว่างสิจีบตลอดเลยนะ
พี่เชาตอบว่าราศีตุล
น่าจะเป็นน้องแหละเพราะว่าน้องเขาเป็นช่วงนี้เป็นคน มีเสน่ห์แรง
จ้ะ
แล้วก็คิดว่าเวลาที่เขาไปเจอเจอผู้ชายหนุ่มๆที่เขาชอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาโวยวายตลอด
เออ
พี่เชาแบบน้องเขาไม่ว่างแล้วว่า น้องเขาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นนี้เขาช่วงนี้เขามีปัญหาเรื่องความรักตลอด
ก็เลยนี่แหละ
ถูกต้อง
แล้วคุยใครไม่คุยด้วยนะ
รักออกแบบไม่ได้หอมแต่แอบบอกได้นะ
เออ มาดาม
ของมาเป็นต้องอุบาทแน่เลย
ตอบว่าราศี ราศีมีนค่ะพี่ปังค่ะ เพราะว่าพี่ปังเป็นโสด
ชัดๆเพราะพี่ปังชัดเจนมากเกี่ยวกับเรื่องพันนี้
พี่ครับพี่พี่แต่ว่าราศี
ครับ
ราศีพฤษภพี่แจ๊ค
แจ๊คครับ ในวัยของเขาเนี่ยเป็นวัยที่กำลังรักกำลัง สนใจเพศตรงข้าม
ทำไมต้องทำเสียงหล่อเนี่ย
ต้องรอไว้ก่อนเดี๋ยวต้นหอมไม่ชอบ
หลงรักคนชื่อต้นหอมแอบมองทุกวัน
หลงรักเป็นเมียชาว
ถึงแม้เป็นเมียชาวบ้านฮะ
ผมทายเลยนะครับ
ราศี
ราศีกรกฎ
อะไร
อะ
พี่พี่บอลช่วยหน่อย
ราศี พี่พี่มังมังพี่มัง กรกฎ มังมาโกนิ
อ๋อเหรอถูกปะเนี่ย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ในรายการนี้นะคะมีนครคนเดียวที่จะเขียนแบบนี้ได้แล้วก็คนที่จะแปลคือมีสองคนพี่บอลไม่ว่างจะต้องเป็นโกตีวันนี้วันนี้พี่บอลว่างเพราะว่าต้องมา
อันนี้เกินความสามารถของพวกเราและเจ้าหน้าที่
เมื่อกี้เมื่อกี้โจทย์บอกว่า
รักคนมีเจ้าของ
ส่วนมากจะเป็นหญิงประเภทสอง พวกนี้จะผิดหวัง แล้วก็จะคอยอกหักแต่รักก็รักจริง คนนี้หล่อคนนี้หล่อคนนี้หล่อแต่เขามีเจ้าของแล้วแต่ใจเขารักไม่มีทางเลิกหรอก
พี่บอลครับพี่บอลตอบว่าราศี ราศีธนูค่ะ
ครับผม
ทำไมอ่ะ
เพราะดูแล้วราเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยนอกใจเมีย เขาเป็นคนที่รักเมียแต่อาจจะมองบางทีไปตามนู้นอย่างนี้อาจจะมองคนนู้นคนนี้สวยงาม ใช่ไหม
ว่าไงตัวเอง
มาถึงพี่ปังพี่ปัง
อธิบายเลยอธิบายเลย
ข้อนี้ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรู้สึกแบบจิตใจอ่อนไหวทั้งนั้นเลย แต่ว่าผมคิดว่าคนนี้เป็นคนที่มักมากมากๆเลย มักมากในความรักในความรักครับมักมากในความรัก
ผมว่าพี่ตอบตัวเอง
แน่นอน
ตอบว่าราศีมีนค่ะ มาที่น้องชมพู่มะเหมี่ยวค่ะชมพู่ตอบว่าราศี ราศีตุลค่ะตอบว่าต้นหอมด้วย
ใช่ ตอนแรกอ่ะหนูจะตอบตัวเองหนูเป็นพวกรักคนง่ายมีความรู้สึกว่าเวลาเห็นใครแบบทำงานดีๆกับเราพูดจาเพราะๆกับเรามีเสน่ห์เหมือนแบบจะรู้สึกว่าอ่อนอ่อนแต่ถ้าจบงานกันก็จะไม่รักละ จะรัก
เปล่าครับคุณชมพู่ครับ
ก็เมื่อก่อนแจ๊คก็แอบรักเราไง
เอาเรื่องจริง
ไม่เชื่อหรอก
เอาเรื่องจริงมาพูดด้วย
อย่าเคี้ยว
เอาเรื่องจริงมาพูดด้วย
สาบานสาบานโลกความใช่
ไอ้แจ็คเคยบอกกับผมเคยแอบชอบชมพู่
เออ
นี่เรื่องจริง
สูงนะ
จริงๆครับ
ชอบเขาเขาเก่งผมชอบผู้หญิง
มองหน้าสิมองหน้ามองหน้า
เออ
เฮ้ยไม่เคยเห็นว่า
ไม่ใช่แล้วแจ๊คไม่ใช่แล้วนะ
จริงเหรอแจ๊ด แจ๊ดแอบชอบไอ้ชมพู่
ชอบชอบชอบ
รู้ไหมชมพู่รู้อะชมพู่รู้ไหม
รู้
ผมก็บอก
ตอนแรกหนูนึกว่าเล่นๆนึกว่าเขาพูดเล่นแต่ไปไปมาเขาเขินจริงอ่ะ
เหรอ
จริงไหม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้า
พี่แจ๊ดตอบว่าราศี ราศีกุมค่ะตอบว่าเป็นพี่อีทนะคะ
ไอ้
คือรู้รู้มาว่าพี่เขามีปัญหาเรื่องความรักอะไรอยู่ด้วย
ใช่แล้ว
แล้วอาจจะมี
แอบรักต้นหอม
อ่า
อาจจะมากกว่าต้นหอมด้วย
ใช่ครับผม
แต่เขาเหมาะนะดูหัวเขาต้นหอมหัวเขาเหมือนกระเทียมมากเลย
ชมพู่พี่พี่ไม่ได้ทำอะไรชมพู่เลยนะ
อ้าว
อาจารย์ลิง
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้จะหลงรักคนมีเจ้าของคือราศี มีคนดูนะครับ ราศี ราศี ราศี